ถ้าไปดูในเรื่องของมาตรการตัดไฟก็จะเห็นได้ว่าฝั่งท่าขี้เหล็กนะครับมีการใช้ไฟฟ้าได้เพียงบางจุดใช้ได้เพียงแค่สถานที่สำคัญนะครับเพื่อที่จะให้ไฟกระจายใช้ได้ทุกคนในเขตเมืองนะครับแต่ว่าก็ต้องแบ่งๆกันขณะที่มาตรการตัดน้ำมันนะครับทางฝั่งท่าขี้เหล็กเองนะครับก็ยังมีน้ำมันเติมตามปั๊มต่างๆส่วนมาตรการจะสกัดคอลเซ็นเตอร์ได้หรือไม่เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมข้ามไปที่จังหวัดท่าขี้เหล็กกันครับ คุณผู้ชมครับผมข้ามพรมแดนไปที่จังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมานะครับด่านพรมแดนยังเปิดให้คนแล้วก็รถข้ามไปมาตามปกตินะครับผมได้คุยกับคนขับรถบริเวณหน้าด่านพรมแดนฝั่งจังหวัดท่าขี้เหล็กบอกว่าการท่องเที่ยวแล้วก็การค้าค่อนข้างที่จะเงียบเหงาทีเดียวครับ นักท่องเที่ยวหรือว่าคนไทยที่ข้ามไปเที่ยวหรือว่าทำงานเว็บพนันหรือว่า คอลเซ็นเตอร์ ในจังหวัดท่าขี้เหล็กคนขับรถก็บอกว่าเริ่มหายไปมากทีเดียวนะครับ ผมเดินสำรวจตลาดผักและผลไม้เมืองท่าขี้เหล็กตอนนี้ก็พบว่ายังไม่ปรับราคาขึ้นแต่อย่างใดนะครับแม้ว่าต้นทุนน้ำมันจะสูงขึ้นเท่าตัวที่ลิตรละประมาณเจ็ดสิบบาทครับ เจ็ดสิบบาท ตอนนี้นะ
ตอนนี้ครับ
เรา
อันนี้ไม่ขึ้น
เข้าของแปลงก็
ของนี่ไม่ขึ้นไม่ไม่ขึ้นครับไม่เป็น
ยังไม่ขึ้นก็
ปกติราคายังไม่ขึ้น
เอ่อผักต่างๆยังไม่ขึ้น
ยังไม่ขึ้นครับ น้ำมันครับ
แต่น้ำมันแพง
ขึ้นเลย น้ำมันแพงครับ
แบกต้นทุน เยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะเหมือนกัน
เราไปรับที่ไหนมาครับ รับในเมืองนี่เนาะ
รับในเมืองครับ
อ๋อ ขณะที่ปั๊มน้ำมันผมไปสำรวจปั๊มสามแห่งในจังหวัดท่าขี้เหล็กครับเพราะว่ายังเปิดให้บริการนะครับแต่ว่าราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นแต่ก็ไม่ได้มากนะครับแต่ก็จะเปิดเป็นช่วงเวลาและบางปั๊มก็จำกัดปริมาณการซื้อเช่นคนหนึ่งนะครับเติมได้ไม่เกินห้าร้อยบาทครับ ส่วนถนนหนทางคนที่ใช้ชีวิตตามปกติอยู่นะครับสถานที่ราชการต่างๆร้านค้าธนาคารก็ยังเปิดบริการครับแต่ก็พบว่าไฟฟ้าใช้ไม่ได้ทุกจุดนะครับก็จะเห็นเครื่องปั่นไฟฟ้าและที่ใช้หลายจุดในเขตเมืองผลมาจากมาตรการแบ่งไฟฟ้าใช้ในเขตเมืองท่าขี้เหล็กเพราะมีไฟฟ้าไม่เพียงพอนะครับ คุณผู้ชมครับกลับมาที่ฝั่งไทยนะครับที่อำเภอแม่สายบรรยากาศชาวเมียนมายังคงข้ามมาซื้อสินค้านะครับแล้วก็ขนข้าวของกลับไปฝั่งเมียนมาตามปกตินะครับ รองประธานหอการค้าจังหวัดเชียงรายก็ประเมินสถานการณ์นะครับผลกระทบจากการตัดไฟฟ้าแล้วก็น้ำมันระบุว่าในระยะสั้นนะครับอาจกระทบสินค้าที่ต้องแช่เย็นหรือว่าแช่แข็งนะครับแล้วก็การแห่เข้ามาเติมน้ำมันในฝั่งไทยในช่วงแรกเท่านั้นแล้วก็ล่าสุดก็เริ่มที่จะกลับมาค้าขายตามปกติ ส่วนที่ระยะยาวสิ่งที่น่ากังวลนะครับหากไฟฟ้าไม่เพียงพออาจจะมีการปัดฝุ่นโครงการโรงงานไฟฟ้าจากถ่านหินในฝั่งจังหวัดท่าขี้เหล็กครับ
เรื่องนี้น่าน่าเป็นห่วงนะครับน่าถ้าเราตัดไฟเขาเนี่ยแล้วก็เกิดว่าวันหนึ่งเขาจำเป็นที่ต้องกลับไปใช้ โรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เรากลัวที่สุดนะครับว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อ คนในประเทศไทยด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องของควันเรื่องของกลิ่นนะครับ ซึ่งก็เคยเกิดขึ้นเป็นช่วงๆนะครับ ซึ่งถ้ามันอยู่นอกประเทศเราเนี่ยเราควบคุมไม่ได้นะครับอันนี้น่ากลัวนะครับคนในพื้นที่มันมัน ทางอากาศเนี่ยมันมันมันไปหากันได้เนาะ
น่าตั้งข้อสังเกตนะคะว่าในเมื่อไทยเนี่ยส่งน้ำมันเชื้อเพลิงไปยังฝั่งเมียนมาไม่ได้แล้วปั๊มน้ำมันในจังหวัดท่าขี้เหล็กเนี่ยเขาไปเอาน้ำมันมาจากไหนคะ
คุณออนศินีคุณผู้ชมครับน้ำมันถ้าไปดูภาพบริเวณถนนริมถนนพหลโยธินนะครับก็จะเห็นจอดอยู่หลายคันส่งเข้าไปพม่าเนี่ยเข้าจังหวัดท่าขี้เหล็กเนี่ยไม่ได้มาเกือบสิบวันแล้วนะครับซึ่งก็จอดรออยู่บริเวณนี้ผู้คนที่ขับรถก็ยังรอความหวังที่จะข้ามไปอันนี้เป็นน้ำมันจากฝั่งไทยนะครับจากอำเภอแม่สายเข้าไม่ได้แต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตจากหลายฝ่ายเหมือนกันว่าน้ำมันที่ส่งเข้าไปเติมบริเวณปั๊มอาจจะมาจากสองจุดด้วยกันนะครับจุดแรกคือที่จังหวัดเชียงตุงนะครับซึ่งห่างจากจังหวัดท่าขี้เหล็กราวหนึ่งร้อยห้าสิบหกกิโลเมตรน้ำมันนะครับก็อาจจะขนส่งมาจากทางนี้จากจุดที่ใกล้กับเมืองท่าขี้เหล็กมากที่สุดและน่าจะขนส่งได้ง่ายที่สุดนะครับก็คือผ่านทางท่าเรือในแม่น้ำโขงหรือว่าเข้ามาจากฝั่งสปป.ลาวนะครับหรืออาจจะมีการลักลอบขนน้ำมันบริเวณแม่น้ำโขงอันนี้หรือไม่อันนี้เป็นจุดที่หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตซึ่งถ้าหากมาตรการนี้นะครับจะทำได้ผลมาตรการซีลบริเวณชายแดนเฉพาะที่อำเภอแม่สายอย่างเดียวไม่เพียงพอนะครับบริเวณชายแดนประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าลำตามลำน้ำโขงตรงจุดนี้นะครับอาจจะต้องมีการเพิ่มมาตรการความเข้มงวดในการส่งออกโดยเฉพาะเรื่องของน้ำมันครับ